สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมต่อศักดิ์นะครับ วันนี้นะฮะถ้าท่านผู้ชมได้ดูจากภาพมุมสูงนะครับ ก็ต้องบอกว่าผมพาท่านผู้ชมมาดูที่ดินในเขตอำเภอเมืองนะครับ เป็นที่ดินใกล้ตัวเมืองห่างจากเมืองอุทัยเนี่ยประมาณ 5-6 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ แล้วก็ที่ดินเนี่ยนะฮะในเรื่องของสาธารณูปโภคมาพร้อมแล้วนะครับ น้ำประปาไฟฟ้าสายอินเทอร์เน็ตนะครับ ต้องบอกว่าที่ดินเนี่ยอยู่ในแหล่งชุมชนนะครับ ดูจากภาพมุมสูง ท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่าเป็นหมู่บ้านขนาดใหญ่ ชื่อว่าหมู่บ้านท่าโพนะครับ เป็นอีกหนึ่ง ต้องบอกว่าเป็น feel ชนบทนะครับแต่ก็ยังมีความผสมผสานในส่วนของตัวเมืองนะครับเพราะว่ามีบ้านคนอยู่อาศัยหนาตาเยอะแยะนะครับใครที่กำลังมองหาที่ดินน้ำดีดินดีนะครับก็เป็นที่ดินแปลงนี้ถือว่าตอบโจทย์เพราะว่าในส่วนของ ทางด้านของทิศใต้นะครับที่ท่านผู้ชมได้เห็นจากภาพมุมสูงมาก็จะเห็นได้ว่าติดกับคลองโพนะครับซึ่งตลอดแนวความยาวเนี่ยถึง380 เมตรกันเลยทีเดียวนะครับ ดูจากภาพมุมสูงนะท่านผู้ชมไม่ต้องเป็นกังวลนะครับว่า ในส่วนของสระเนี่ยที่มีขนาดใหญ่นะครับก็ต้องบอกว่าในเรื่องของการขุดสระนะฮะทางเจ้าของนะครับได้บอกกล่าวมาว่าดินเนี่ยไม่ได้ถูกเคลื่อนย้ายหรือขนไปไหนนะครับเป็นดินที่ขุดขึ้นมาแล้วก็จัดเอาไว้บริเวณของขอบสระเราสามารถที่จะไถกบได้นะครับไม่ต้องไปซื้อดินมาเพิ่มมาเติมนะฮะแต่ก็ถ้าถามผมเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นพื้นที่มีขนาดถึง 26 ไร่ 2 งาน 77 ตารางวานะครับแล้วก็มีสระแบบนี้นะครับผมว่าก็ถือว่าเพียงพอกับการที่เราจะทำเกษตรนะครับสามารถที่จะดึงน้ำจากคลองโพขึ้นมาเติมในสระขนาดใหญ่ในวันนี้ของเราได้นะครับกินพื้นที่โดยประมาณ 4-5 ไร่แต่อย่างที่ผมบอกไม่ต้องเป็นกังวลนะครับในเรื่องของขอบคันเนี่ยดินอยู่ครบนะครับไม่ได้ขายหน้าดินไปไหนนะฮะ ซึ่งวันนี้นะครับผมอยู่ที่ตำบลหนองพังค่านะครับขึ้นเขตอำเภอเมืองนะจังหวัดอุทัยธานีนะครับแล้วก็เสนอขายเหมาขายในราคายกแปลงนะครับอยู่ที่ 3,600,000 บาทที่ดินอยู่ในแหล่งชุมชน นะครับแล้วก็สูงจากระดับน้ำทะเลนะฮะอยู่ที่ 30 เมตรนะครับไม่เคยมีประวัติน้ำท่วมซึ่งคลองนะครับซึ่งจะเป็นคลองโพนะครับผมสอบถามมาจากลุงเจ้าของเขาก็ตอบผมมาว่าในวันนี้นะครับสามารถทำการเกษตรทำนาได้ตลอดทั้งปีนะครับเขาทำเองเนี่ยได้ 2-3 ครั้งนะครับแต่อย่างในช่วงนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงของถ้าท่านผู้ชมได้ดูเนี่ยในทีวีนะครับก็บอกว่าเป็นปรากฏการณ์อัลนิโญนะครับซึ่งจะเป็นภัยแล้งนะซึ่งนานๆช้าๆจะมีสักครั้งหนึ่งนะครับซึ่งในตอนนี้ก็ในน้ำในคลองโพเนี่ยก็ขาดแห้งนะฮะแต่ผมคิดว่าในอนาคตนะครับในอะไรที่มันตกเขาเรียกอะไรนะครับถูกต้องตามฤดูกาลนะครับมันก็จะมีน้ำไหลผ่านให้เราได้ใช้ใน เกษตรในทุกๆปีอยู่แล้วนะครับซึ่งวันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมเดินดูทั่วๆนะครับ ลักษณะของดินเนี่ยจะออกเป็นดินร่วนฮะ น้ำประปาไฟฟ้ามาถึงแล้วนะครับแล้วก็ซึ่งเราก็จะห่างจาก เขานะครับซึ่งก็จะเป็นเขายอดเขาสแกกังนะเวลาที่ท่านผู้ชมมาเที่ยวจังหวัดอุทัยธานีนะครับก็แนะนำให้ขึ้นไปไหว้นะครับ พระมหาชนกนะครับที่อยู่ทางด้านบนนะครับแล้วก็ลงมาไหว้หลวงพ่อ พุทธมงคลอันศักดิ์สิทธิ์ของชาวจังหวัดอุทัยธานีนั่นเองนะครับถ้าจากแปลงที่ดินเดี๋ยวผมจะซูมให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับว่าใกล้มากๆนะครับถ้าจากตรงนี้ถ้าเป็นเส้นตรงเนี่ยต้องบอกว่าใกล้มากๆแต่ถ้าเป็นในส่วนของการเดินทางนะครับก็จะ โดยประมาณ 5-6 กิโลเมตรก็จะถึงตัวเมือง ในส่วนของตัวเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะครับก็มีทุกอย่างนะครับรวมไปถึง โรงพยาบาลขนาดใหญ่นะครับสถานีตำรวจอำเภอนะฮะหน่วยงานราชการถือว่าไม่ไกลหรอกครับ นี่ก็จะเป็นสระอีกหนึ่งลูกนะครับที่เข้ามาก็จะ ถือว่าอยู่ในแปลงที่ดินณปัจจุบันนี้นะครับซึ่งทางเจ้าของนี่ก็ได้ทำการเกษตรนะฮะก็ส่วนใหญ่ก็มีเกษตรเป็นนาข้าวนะครับแล้วก็ในส่วนของการเลี้ยงสัตว์นี่ก็จะเป็นในส่วนของแพะนะฮะ นี่นะครับเดี๋ยวผมให้ท่านผู้ชมได้ดูในส่วนของทางด้านหน้าทางด้านหน้านะครับเป็นถนนคอนกรีตนะครับลงมาจากถนนหมายเลข333เพียง2 กิโลเมตรนะครับซึ่งก็จะเป็นทางสาธารณะเป็นถนนคอนกรีตเข้ามานะครับแล้วก็ถึงหน้าแปลงที่ดินก็เลี้ยวเข้ามาที่ดินเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีลักษณะเนี่ยบานทางด้านในนะครับถ้าดูจากภาพมุมสูงนะฮะ ซึ่งสระลูกนี้นะครับถือว่าเป็นสระที่มีขนาดใหญ่นะครับแต่อย่างที่เกริ่นนำหรือบอกไปนะครับว่าดินเนี่ยอยู่บริเวณของขอบสระ ถ้าท่านผู้ชมสนใจนะครับอยากจะเดินทางมาดูที่ดินของเราในวันนี้นะครับก็มาโดยประมาณ200 กิโลเมตรก็ถือว่าไม่ไกลนะฮะสามารถทำนาได้ 2-3 ครั้งนะครับแล้วก็เหมาะกับท่านผู้ชมที่อยากจะ มีที่ดินสักแปลงหนึ่งนะครับไม่ห่างตัวเมืองนะระยะกำลังดีนะครับแล้วก็ในส่วนของการเดินทางก็ถือว่าเข้าออกได้สะดวกเอาละเดี๋ยวผมจะเดินไปทางด้านของคลองน้ำนะครับแต่ก็ในคลองน้ำคลองโพในตอนนี้นะครับก็ต้องบอกว่าน้ำขาดคลองหรือว่าน้ำแห้งนั่นเอง เนี่ยท่านผู้ชมเขาก็ทางด้านของเจ้าของนี่ก็ปลูกมะเขือนะครับมีต้น มะม่วงนะครับอย่างต้นนี้ต้นมะม่วงต้นฝรั่งครับ แล้วก็มีต้น มะพร้าว ต้นสะเดาครับ อันนี้น่าจะเป็นเบอร์รี่นะใช่ไหมเหมือนมันเบอร์รี่นะครับแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นต้นมะม่วง ตอนนี้ผมกำลังเดินนะครับมาทางด้านของทิศใต้นะครับส่วนจะเป็นส่วนของคลองโพนะครับซึ่งจะมีความยาวอยู่ที่380 เมตร ผมจินตนาการภาพออกเลยนะครับท่านผู้ชมเวลาที่คลองโพมีน้ำตรงนี้โหมันจะต้องเป็นที่ที่สวยมากนะฮะ อันนี้สระนะครับทางด้านซ้ายมือ นะครับเป็นสระที่ อยู่ในที่ดินของเรานะครับ แล้วก็ไปทางด้านขวามือ นะครับ ทางด้านขวามือเนี่ยก็จะเป็นคลองโพครับท่านผู้ชม ซึ่งเป็นคลองน้ำสาธารณะนะครับนี่คลองโพเนี่ยน่าจะมาจากนู่นเลยนะพูดถึงเขื่อนทับเสลานะพูดถึงนะครับที่ผมสอบถามจาก ทางเจ้าของนะฮะ บริเวณโดยรอบนะครับมีหมู่บ้านรายล้อมนะครับสามารถที่จะอยู่อาศัยได้จริงๆนะครับสำหรับที่ดินของผมในวันนี้นะฮะแล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าไม่ได้ไกลตัวเมืองนะครับถ้าจากตรงนี้นี่เดี๋ยวผมซูมให้ท่านผู้ชมได้เห็นในส่วนของมณฑป นะครับ ยอดเขาสแกกังนะฮะเห็นเลยนะครับจากตรงนี้ เนี่ยนะครับ ซูมเข้าไปสักนิดนึงนะฮะ เนี่ยนะครับ ซึ่งทางด้านบนนะครับอันนี้ก็ถือว่า ชวนกันเที่ยวดีกว่านะครับเข้าสู่ช่วงชวนกันเที่ยวนะครับซึ่งทางด้านบนนะครับก็จะมีพระนะครับ รวมไปถึงพระมหาชนกนะครับซึ่งจะเป็นถ้าพูดภาษาชาวบ้านนี่ก็คือพ่อของรัชกาลที่1นะครับซึ่งจะอยู่ทางด้านบนนะครับแล้วก็รวมไปถึงหมุดโลกนะครับซึ่งจะมีความสำคัญมากๆซึ่งตอนนี้เขาก็กำลังปรับปรุงพัฒนานะครับทางด้านบนเนี่ยถ้าท่านผู้ชมมาตอนนี้ไม่แน่ใจว่าทำเสร็จแล้วหรือยังนะครับแต่ที่ผมขึ้นไปล่าสุดเนี่ยเขากำลังพัฒนานะครับทำด้านบนเนี่ยซึ่ง ส่งเสริมให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวหลักของจังหวัดอุทัยนะครับซึ่งถ้าท่านผู้ชมขึ้นไปทางด้านบนนะครับมองลงมาเนี่ยฝั่งตัวเมืองเนี่ยก็จะเห็นแม่น้ำสแกกังสวยงามมากครับแล้วก็พอกลับมามองฝั่งทางด้านนี้นะฮะก็จะเห็นมีลักษณะเป็นท้องทุ่งนานะครับซึ่งที่ของเราเนี่ยก็อยู่ฝั่งทางด้านของทิศตะวันตกครับ สำหรับตัวเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะครับต้องบอกว่าในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะครับยังใช้ได้จริงกับพื้นที่แปลงนี้นะครับจังหวัดอุทัยธานี ถือว่าเป็น พื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์อีกหนึ่งแห่งนะฮะ เป็นที่การทำการเกษตรนะสำหรับใครที่ ติดตามนะครับช่องของพวกเรานะครับก็ถือว่าเป็นที่ดินใกล้ตัวเมือง อีกหนึ่งแปลงนะครับที่นำมาเสนอกันนะฮะ ดูกันสบายๆนะครับไม่ซื้อไม่ว่านะครับถือว่ามาเที่ยวหามาทำความรู้จักกันไว้นะครับสำหรับใครที่อยากจะมาดูที่ดินของเรานะครับก็ลองมาเที่ยวชมดูก่อนว่าระยะในการเดินทางเนี่ยถูกอกถูกใจไหมนะครับไปมาได้ไหมนะฮะ สรุปนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้มีเนื้อที่ 26 ไร่ 2 งาน 77 ตารางวาครับ แล้วก็เสนอขายในราคายกแปลงอยู่ที่ 3,600,000 บาทที่ดินตั้งอยู่ที่ตำบลหนองพังค่าอำเภอเมืองครับจังหวัดอุทัยธานีสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจนะครับต้องการในเรื่องของภาพมุมสูงแนวขอบเขตนะครับก็สามารถที่จะแอดไลน์ตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่าง ซื้อแล้วนะครับไม่ทอดไม่ทิ้งนะครับมีบริการขุดสระถมดินนะครับซื้อแล้วจบในที่เดียวกันเอาละสำหรับวันนี้ผมต่อศักดิ์ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนเอาไว้พบกัน EP หน้า สวัสดีครับ